การเปิดประชุมสภาวิสามัญ เพียงแค่นี้ มันพอไหมในการที่จะเอาประเทศออกจากสถานการณ์จนตรอก
อืม
สถานการณ์ที่มันมาถึงทางตันทางการเมือง
อืม
แค่เปิดสภาวิสามัญพอไหม
อืม
แค่ มีการหารือระหว่างรัฐบาลกับสองสภา มันพอไหม
อืม
แค่แก้รัฐธรรมนูญ รับหลักการในวาระที่หนึ่ง
สองห้าหกตั้งสสร
สองห้าหกตั้งสสรมันพอไหมพอที่จะทำให้
พอไหม เออหรือจะต้อง
มีทางออกของประเทศไม่ทราบสิครับ
อ่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
เรื่องนี้เราจะไปกันที่
ไปกันที่คุณชินวรบุญเกียรตินะคะ ในฐานะประธานบิฟนะคะพรรคประชาธิปัตย์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณชินวรคะ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ ครับ จะตั้งเป็นประเด็นประเด็นไปดังนี้ครับคุณชินวรครับประเด็นแรกก็คือแค่เปิดสภาวิสามัญมันพอไหมในการที่จะเอ่อเอาประเทศออกจากวิกฤตเนี่ยนะครับ
คือเราก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่ารัฐสภาก็ต้องเป็นพื้นที่ของทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนว่าจะแก้ไขปัญหา ที่มันสลับซับซ้อนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ได้พอหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ผมคิดว่าก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับแต่ว่าปัญหา
ครับ
ผมก็ยังเชื่อโดยส่วนตัวว่าปัญหาก็ยังมีต่อไปแต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่าเราได้เริ่มต้นนะครับ
ครับ ครับ ครับชัดเจนนะครับว่านอกจากเปิดสภาวิสามัญ ยังจะตามมาด้วยรัฐบาลเปิดการหารือปรึกษาสองสภาพร้อมๆกันและก็ตามมาด้วยเรื่องของการที่จะรับหลักการวาระแรกแก้รัฐธรรมนูญเฉพาะโดยเฉพาะในในมาตราสองห้าหกตั้งสสรทั้งสามประการนี้จะเรียงพร้อมๆกันไปเลยใช่ไหมครับที่ตกลงกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องดูพระราชกฤษฎีกา ที่ครม.จะออกมาในวันนี้นะครับว่า จะครอบคลุมมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ย ในประเด็นใดบ้าง เพราะมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยได้พูดว่าเมื่อมีปัญหาสำคัญของประเทศ
อืม ค่ะ
คณะรัฐมนตรีสามารถขอเสนอเปิดประชุมสมัยวิสามัญ ได้นะครับ แต่และไม่มีการลงมติในในในญัตตินี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความชัดเจนในตัวพระราชกฤษฎีกาว่า
ครับ ครับ
ให้เปิดมาเพื่อต้องการที่จะรับฟังความคิดเห็น รวมทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่นะครับ
ครับ
อันนี้ประเด็นแรกนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่า เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็มีเงื่อนไขอยู่ครับตอนนี้เพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย ได้มีการตั้งคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาก่อนรับหลักการนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตั้งของคณะกรรมาธิการอยู่ซึ่งก็ ถ้าตามกำหนดการเนี่ยน่าจะไปแล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบสามนะครับ เป็นวันสุดท้าย นะฮะส่วนร่างของไอลอที่มีความต้องการ ตามข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับ เมื่อไปดู ตารางเวลาแล้วเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ ให้มีการยืนยันรับรายชื่อผู้ตรวจสอบรายชื่ออยู่นะครับสามสิบวัน
อืม
ก็เห็นประธานรัฐสภาได้ชี้แจงว่าจะไปเสร็จวันที่สิบสองพฤศจิกายนครับ
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมาดูรายละเอียดว่าโดยเงื่อนไขสองเงื่อนไขนี้เนี่ยสามารถที่จะนำเข้าไปสู่ในการอภิปรายในช่วงเปิดสมัยประชุมวิสามัญนี้ได้หรือไม่ทีนี้เมื่อมาดูตารางเวลาของ
ครับ
ถ้าถ้ารัฐบาลวันนี้มีการเปิดนะครับ
ครับ
ตารางเวลาของเราก็จะมี เมื่อมีมติคอรอมอแล้วก็ต้องส่งมายังประธานรัฐสภาประธานรัฐสภาก็ต้องแจ้งสสภายในสามวันตามข้อบังคับครับ
ครับ
แล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างเร็วก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้าวันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ก็ต้องต้องดูต้องดูแต่เวลาที่ออกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
เร็วกว่านั้นได้ไหมครับเปิดวิสามัญนะฮะ
ก็ก็ขึ้นอยู่กับพระราชกฤษฎีกาที่จะออกมา ในวันนี้นะครับ
ครับ
เมื่อมี ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาแล้วก็จะมีผล บังคับใช้นะครับก็ส่งมาประธานรัฐสภา
ครับ
ก็ก็ประธานรัฐสภาก็ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะเห็นท่านบอกว่า เวลา ในสถานการณ์แบบนี้ทุกเวลามีค่าครับ
ครับ ครับครับทีนี้ทีนี้หลังการหารือร่วมกันระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่สภาเมื่อวานนั้นนะครับ ปรากฏว่าฝ่ายค้านก็ตั้งโต๊ะแถลงถึงสองรอบนะ เขาบอกว่า ลุงตู่ลุงตู่ต้องเสียสละต้องลาออกด้วยจึงจะสามารถแก้วิกฤตได้ในประเด็นนี้ในประเด็นนี้ ประชาธิปัตย์มองอย่างไรครับประเด็นนี้ครับ
คือมันไม่ใช่เฉพาะประชาธิปัตย์นะครับผมคิดว่าประเด็นข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะให้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือว่าให้แก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับตลอดถึงเรื่องการให้
ครับ
ปล่อยผู้ ชุมนุมประท้วงที่ถูกจับไปนะครับ
ครับ
คือทั้งหมดนี้นะผมคิดว่า เมื่อเรามาพูดคุยกันโดยข้อเท็จจริงนะครับทั้งสองฝ่าย ในสภาแล้วนี่เราจะได้เห็นภาพที่
ครับ ครับ
ข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับ
ครับ
ว่าจะไปนำไปสู่กระบวนการเนี่ยในการแก้ไขปัญหาอย่างไร
ครับ
เพราะหลายปัญหานี่มันพันกันทั้งข้อกฎหมายและพันกันทางร่างรัฐศาสตร์ด้วยครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่าเราจะต้องมา
ครับ ครับ
พูดคุยกันในสภาแล้วก็ทุกฝ่ายก็อาจจะต้อง
ครับ
ต้องถอยไปคนละครึ่งก้าวครับเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ต้องการที่จะให้บ้านเมืองมาเดินหน้าไปได้
ครับ
อืม
นะครับ
ครับครับแสดงว่าโอเค เจาะไปที่ประชาธิปัตย์แสดงว่าประชาธิปัตย์ไม่เชื่อว่าลุงตู่ลาออกมันจะลดวิกฤตได้
วันนี้ผมเข้าใจว่า ทั้งสามเรื่องที่เป็นข้อเสนอเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาลงได้ทันทีว่าพอเปิดสภาแล้วจะจบนะครับ
ครับ
ผมมีความ <laughs> ผมคิดว่าคงไม่จบนะครับเพราะมันจะต้องมีกระบวนการที่
อืม
ต้องมา พูดคุยกันแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตาม หลักของกฎหมายไม่นั้นก็จะมีอีกฝ่ายขึ้นมาครับ
ครับ
สิ่งที่เรากลัวที่ขอเปิดสภาในวันนี้มากเนี่ยพูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือว่า
ครับ
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งชุมนุมประท้วงด้วยแล้วก็ไม่มีกระบวนการในการแก้ไขปัญหาเลยกลัวว่าอีกฝ่ายออกมานะครับมันก็จะมีปัญหาซับซ้อนมากยิ่งขึ้นและอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเฉพาะหน้าในขณะนี้เนี่ยที่ทุกฝ่ายเป็นห่วงเนี่ย
อืม
ครับ
ก็คิดว่าเราควรที่จะคลี่คลายสถานการณ์นะครับ
ครับ
ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยให้มากที่สุด
อืม
โดยครรลองระบอบประชาธิปไตยนะครับเนี่ยเมื่อเรายึดหลักอย่างนี้ผมคิดว่าก็ ก็โดยส่วนตัวนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ก็ยืนยันตามจุดยืนของพรรคนะฮะ <laughs> ก็คือว่าเมื่อวานนี้ในที่ประชุมผมก็ยืนยืนยันไปชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าเราก็เห็นด้วยที่จะให้มีการเปิดพื้นที่สภาโดยรัฐบาลเป็นคนดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกฝ่ายก็ต้องมารับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันแล้วหากมีทางออกอะไรก็เสนอออกมาให้ชัดเจนไม่ใช่ใช้สภาเป็นเครื่องมือมามาพูดจาแบบ
ค่ะ
แบบทะเลาะหรือแบบด่าทอกันนะตรงนี้ผมคิดว่าท่านประธานก็ย้ำพวกผมก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะต้องต้องมีหลักที่จะคุยกันให้ชัดเจนว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะคุยกันเรื่องอะไรนะครับคุยกันเรื่องพรก
อืม
คุยกันเรื่องสถานการณ์การชุมนุมคุยกันเรื่องเรียกร้องในประเด็นใดบ้างนะครับและมีข้อสรุปอย่างไรที่จะเป็นแนวทางที่จะเดินหน้าต่อไปครับ
ค่ะ เอ๊ะ พรกฉุกเฉินเนี่ยร้ายแรงเนี่ยควรจะต้องยกเลิกก่อนด้วยเลยไหมคะ
ก็มีความคิดเห็นกันหลายฝ่ายนะครับฝ่ายที่เห็นว่าควรจะยกเลิกก็ก็มีอยู่นะครับ
อืม
แต่ฝ่ายที่เห็นว่าควรเป็นเครื่องมือของรัฐบาลก็ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นผมผมผมเรียนอย่างนี้ครับเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเอาภาพปรากฏข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมาพูดจากันนะครับว่าอะไรจะเกิดประโยชน์สูงสุดในขณะนี้
อืม
โอเค
อืมอ่ะ
นะฮะ
ครับ
ไปคุยกันในสภา
ก็
ครับ
อืม
ก็
ครับ
ก็ยกตัวอย่างว่าถ้า ยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ครับครับ
ฝ่ายชุมนุมประท้วงต้องชุมนุมโดยสงบต้องชุมนุมภายในกรอบของกฎหมายได้เหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้มันมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยเจรจากันนะครับ
ครับครับ โอเคโอเคเอาเป็นว่าจุดยืนของประชาธิปัตย์ต่อพรกฉุกเฉินเป็นอย่างไรครับเห็นควรยกเลิกไหม
อืม ยังไง ควรยกเลิกเลยไหม อืม
จุดยืนประชาธิปัตย์
ผมอยากจะกลับ ผมอยากกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า การออกพรกฉุกเฉินนี่ตามจริงพรกแม่เนี่ยมันมีมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ
อ่า
แต่ว่าการออกพรกออกมาไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลจะต้องใช้หลักนิติศาสตร์โดยไม่มองทางด้านอื่นเลยนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลก็มีความจำเป็นต้องมีกฎหมายเป็นเครื่องมือนะครับ
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์
อืม
ครับ
ในการที่จะเข้ามาสู่ในการแก้ไขปัญหา
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นเรายืนยันชัดเจนครับว่าอะไรถ้าเป็นการที่ชุมนุมแล้ว ผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการไป
อืม
โอเคโอเค
ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
โอเคโอเค
อ่ะโอเค
แต่ว่าถ้าอะไรที่มันไม่สมควรเช่นการสลายการชุมนุมช่วงกลางคืนหรือว่าการฉีดน้ำอะไรเราเหล่านี้ครับก็คิดว่าไม่เห็นด้วย
ห้า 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 ห้า
และก็
อืม
ห้า
การเปิดเวทีเพื่อที่จะให้มามีการแลกเปลี่ยนหาข้อยุติ
ห้า ห้าห้า
รัฐบาลต้องแสดงความจริงใจและต้องพยายาม
โอเค
ผมก็ดีใจที่ช่วง
อืม
โอเค
หลังท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกมายอมรับว่าท่านยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นมากขึ้นนะครับ
โอเค โอเค
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วเรา
โอเค
อ่ะพอ
ก็อยากเรียกร้องว่าทุกฝ่ายด้วยนะครับ
โอเคโอเค
ทุกฝ่ายต้องต้องต้องช่วยกันนะครับ
ครับ
อ่ะ
ในการที่จะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ
ครับ ครับ ครับครับ
เห็นทิศทางแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณชินวรบุญเกียรติค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณชินวรครับ
ประธานวิปจากพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็เรื่องของพรกสรุปว่าก็ควรจะต้องมีเป็นเครื่องมือไง
ครับครับ
อืมนี่คือบทสรุป
อืม
อืม ใช่ไหม จับความได้ดังนี้ไง เราพยายามจะจับความสรุปก็คือยังจำเป็นต้องมี แต่ก็ต้องใช้ให้เป็น
เก่งนะ เก่งนะ
ส่วนเรื่องสลายใช้น้ำใช้เนื้อไม่เห็นด้วยอืมเป็นเรื่องๆอ่ะ
เก่งนะ เก่งนะ